เอ้ยเดี๋ยว เราปิดประตูไว้ก่อนเพราะว่ากัน ปิดประตูไว้ก่อน
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
ฮะ
อันนี้ก่อน
อ๋อ ปิดอันนี้ก่อนเหรอ
จะนะ
โอเค โอเค
ให้แต่ปิดให้หนูหน่อย
ปิดให้หนูหน่อย ได้ค่ะ
ปิดไป
ทางนี้ด้วยป่ะ ด้วยป่ะ ทางนี้ด้วยไหม ทางนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวมา
ยังค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะ เอาค่ะ ปิดเลยค่ะ ดึง
ดึง
ดึงไม่มีแรงเหรอ
ไม่มีแรง
อ๋อ โอ้ย โอเคค่ะ เนี่ย ด้วย เอามาวิ่ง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 ตามหลังกัน เอาเข้าแถว เข้าแถว เข้าแถวทางนี้ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ฮ่าฮ่า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มา
เอา
ขาหักแล้วค่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน
ขามือ
ขอบคุณค่ะก่อน น้องเมย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วย
คุณหมอ
โอ๊ย แขน แขน ทีนี้แขน แขน โอ๊ย แขนเหรอ โอ๊ย อะไร อะไร หลุด อะไรหลุด
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ คนไข้
โอ๊ย
เอา คนนี้เป็นไรเนี่ย คนนี้เป็นไรเนี่ย จุ่มจุ่มโจ๊ะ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 จุ่มจุ่ม
<laughs>
อะไรอีกเนี่ย คุณ
ฮาโล
ดูคนไข้เป็นไร
ฮาโล
สลบเหรอ โอ้โห เป่าปาก เป่าปาก
ตึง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 
ตึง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  ยกแขนขึ้น
เป็นไร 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 เป็นไร
กองก้นขี้อีกแล้วหนู
เป็นไร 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 เป็นไร
เอ๊ะ
ไม่เจอลูก
อ้าว
แม่
ใครโทรมา เออ
อยู่ดีใจ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไลฟ์สด
สดอยู่ค่ะ
ไปไปก็ที่ไหนก็ตายก็ตาย ข้างหลังแต่ช้างช้าง
ช้างช้างช้าง ช้างเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้โห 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 โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ หมา
ช้างล้มแล้วนะ ช้างล้มแล้วนะ
เอาอีกเกินเอาอีก
โอ้โหไม่ไหวแล้วเหนื่อย ช้างหนัก นกนกมาช่วยหน่อยนกนก นกอยู่บนฟ้าน่ะวิ่งอยู่ เพชร
นกมาแล้ว
ดึงไป
นกมาแล้ว
นกมาแล้วเหรอเอ้ยนกช่วยยายหน่อยนก